คนส่วนใหญ่นะคะทำคอนเทนต์แล้วไม่เข้าเป้านะคะ ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะเขียนแบบไหน งง ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง หรือจะต้องเขียนแบบขายแบบไหนนะคะ คลิปนี้นะคะ วันนี้มีคำตอบให้นะคะ วิธีการแก้ปัญหานะคะ อันดับแรกนะคะ คุณจะต้องรู้เป้าหมายในการเขียนคอนเทนต์ค่ะ เป้าหมายในการเขียนนะคะ คุณจะต้องรู้ว่ากลุ่มที่คุณจะต้องเขียนให้เขารู้เนี่ย เป็นกลุ่มผู้หญิง กลุ่มผู้ชาย อายุเท่าไหร่นะคะ เป็นกลุ่มแม่บ้านนะคะ หรือกลุ่มคนประเภทไหนที่คุณต้องการอยากจะสื่อให้เขารู้ว่าสินค้าของคุณเป็นแบบไหนนะคะ คุณจะต้องทำการรู้ตรงนี้อันดับแรกเขียนออกมา ต่อมานะคะ คุณจะต้องเขียนให้ได้ใจความกระชับนะคะ ชัดเจนนะคะ ไม่วกไปวนมานะคะ จะต้องมีข้อความคอนเทนต์ที่สื่อให้รู้ว่าสินค้าคุณนะคะ คืออะไร มุ่งเน้นไปเลยค่ะนะคะ แล้วนะคะ ก่อให้เกิดความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ ตรงจุดนี้สำคัญมากนะคะ คุณจะต้องรู้ว่าสินค้าคุณลดเลือนริ้วรอย หรือคุณทำอะไรนะคะ สกินแคร์ในส่วนนั้นๆนะคะ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้หมอด้วย